สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ คราวนี้ผมก็มีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับตัวแทนประกันชีวิตทุกท่านนะครับ ในหัวข้อ สอง เหตุผลที่ผมอภิชาติหรือโด่งนะครับ เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต สอง เหตุผลนั้นคืออะไร เรามาฟังแล้วเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกอีกทีแล้วกันครับ ผมเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะด้วย สอง เหตุผลนะครับ จริงๆก็มีอยู่หลายเหตุผลนะครับ แต่สองเหตุผลหลักที่ผมก้าวก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับ ธุรกิจนี้ไม่มีทางโดนโกง ผมโคตรชอบมากเลยนะฮะใน ในธุรกิจแบบนี้นะครับ ผมอดีตเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้าง <coughs> อย่างผมเนี่ย นะฮะ แล้วโดยเฉพาะผมเป็น subcontractor นะครับ เป็นผู้รับเหมาช่วงในโครงการใหญ่ๆนะครับ ผมเป็นผู้รับเหมา ระบบป้องกันดินพังในชั้นใต้ดินนะครับ นะฮะ ก็สังเกตว่าในอาคารกรุงเทพมหานครเมื่อยี่เมื่อที่เมื่อสามสิบปีก่อนโดยประมาณเนี่ย อาคารไหนก็ตามนะที่มีชั้นใต้ดินนะฮะ ที่เวลาเรากดลิฟต์ชั้น บี หนึ่ง บี สอง นะ หมายความว่าจะต้องขุดลงมาในดินลึกๆ แล้วบวก ความลึกของตอม่ออีกอย่างน้อย สองเมตรห้าสิบ บวกลีนของตอม่ออีกเบ็ดเสร็จแล้วบวกอีกสามเมตร สมมุติว่าชั้นใต้ดินมีสองชั้นนะครับ นะสมมุติว่าชั้นใต้ดินมีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งประมาณห้าชั้นหนึ่งสี่เมตร สองชั้นก็แปดเมตร หมายความว่าต้องขุดจากหน้าดินลงไปประมาณแปดเมตร แล้วก็ต้องบวกอีกสามเมตรสำหรับตอม่อเป็นสิบเอ็ดเมตรนะฮะ มันคือจะต้องมีระบบป้องกันดินพังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้นะครับ ที่เป็นผู้รับเหมานะครับ ผมต้องขุดลงดินลงไปในประมาณตั้งสิบเอ็ดเมตรนะครับ เมื่ออยู่ดีๆจะขุดมันไม่ทำไม่ได้ครับ ถ้าขุดอยู่ดีๆขุดข้างๆบ้านก็จะพังหมด ดินมันจะพัง มันจึงต้องมีระบบนี้นะครับ ดังนั้นผมจึงเป็น subcontractor นะครับ เป็นผู้รับเหมาช่วงนะครับ การเป็นผู้รับเหมาช่วงก็ต้องไปลุ้นกับผู้รับเหมาหลักหรือ main contractor นั่นเองนะครับ หลายครั้งนะครับที่ผมโดนโกงโดนหักคอ จากผู้รับเหมาช่วง ไอ้จากผู้รับเหมา main contractor ผู้รับเหมาหลักนะครับ นะครับ หลายครั้งนะครับ แล้วก็มาหนักที่สุดเอาช่วงปี สี่สิบ นะครับ ที่เก็บเงินไม่ได้ทำให้เป็นหนี้ เจ็ดสิบ ล้านบาท ดังนั้นผมจึงผวานะครับ ในการเป็นผู้รับเหมาแล้วเก็บเงินไม่ได้ หรือเก็บไม่ได้ได้ไม่ครบ และมักจะเจองวดสุดท้ายโดนหักคอตลอดนะครับ นะครับ อาชีพผู้รับเหมาอย่างผมจึงผวานะครับ ในการที่จะถูกโกง นะครับ เก็บเงินไม่ได้หรือเก็บได้ไม่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงก้าวเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต เพราะทันทีที่ผมเดือนนี้ผมขายประกันได้เท่าไหร่ไม่รู้ ผมรู้เลยว่าผมจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ และในวันที่แปดเดือนหน้าผมจะได้เงินก้อนนั้นทุกสลึงไม่ขาดเลย แล้วบริษัทประกันชีวิตที่ผมสังกัดอยู่ ท่านก็คงจะรู้แล้วว่าแบรนด์อะไรนะครับ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพูดนะครับ ทุกวันที่ เจ็ดถึงแปด แล้วกันนะครับ statement จะออกนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ และแน่นอนครับ ทุกสิ้นปีนะครับ ของวันที่เจ็ดที่แปดในเดือนถัดไป ผมก็จะได้โบนัสจาก จากคอมมิชชั่นที่ผมได้มาทั้งปีอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็น percentage ดังนั้นธุรกิจนี้นะครับ ผมชอบตรงที่ผมไม่มีทางโดนโกง ผมเหนื่อยแค่ไหนผมได้เงินเท่านั้น มันแฟร์มันยุติธรรมและไม่มีทางโดนโกง และที่สำคัญผมสามารถคำนวณการเงินในการวางแผนการเงินของชีวิตครอบครัวของชีวิตผมได้ เพราะมันจ่ายตรงหมดและไม่มีทางโดนโกง นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ คือ ธุรกิจนี้ไม่มีทางโดนโกงนะครับ ข้อที่สองคือ ธุรกิจนี้มันช่วยสังคมได้ครับ ประกันชีวิต นะครับ ธุรกิจนี้งานนี้นะครับ ทันทีที่หนึ่งคนล้มลง คนที่อยู่รอบข้างไม่ลำบาก ทันทีที่หนึ่งคนตาย คนที่อยู่รอบข้างไม่ลำบากนะครับ แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าคน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนทั้งประเทศไทย โดยอัตราเฉลี่ยนะครับ มีประกันชีวิตคนละหนึ่งกรมธรรม์ ผมเอาแค่หนึ่งกรมธรรม์พอนะครับ มีประกันชีวิตหนึ่งกรมธรรม์นะครับหนึ่งคนที่ตาย หนึ่งคนที่ล้มลง คนที่เหลือรอบข้างไม่ลำบากนะครับ เด็กเร่ร่อนจรจัด เด็กในสังคมไทยก็คงจะมีทุนการศึกษาเรียนกันทุกคน เพราะทันทีที่พ่อหรือแม่ตายจากไปนะครับ ก็จะมีทุนการศึกษาของพ่อแม่ส่งมอบเอาไว้ให้นะครับ เมื่อสังคมดี สังคมครอบครัวดี สังคม ประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศไทยก็จะดีนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสองสาเหตุหลักนะครับ หนึ่ง ไม่มีทางโดนโกง สอง ช่วยสังคมได้ ผมจึงตัดสินใจอย่างไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตอันนี้ และในปีแรกของการทำงาน ผมก็ได้ of the Year ภาคตะวันออกนะครับ และหลังจากนั้นผมก็ประสบความสำเร็จเรื่อยมา อาจจะไม่ถึงขีดสุดของคนที่เก่งๆมากกว่าในธุรกิจนี้มากกว่าผมนะครับ แต่ผมเองก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ และเมื่อผมประสบความสำเร็จ ผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ข้อมูลความรู้ดีๆ ข้อคิดดีๆนะครับ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับ แน่นอนครับทุกอย่างมีด้านบวกและก็ด้านลบนะครับ อยู่ที่เราจะจ้องจับผิดหรือจ้องจับถูกนะครับ ถ้าเรามองบวกเราจ้องจับถูกเราก็จะได้ ถ้าเรา มองลบจ้องจับผิดเราอาจจะไม่ได้เลยเลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ เมื่อทุกท่านตัดสินใจก้าวเข้าสู่ในธุรกิจประกันชีวิตแล้ว ขอให้ ตัดสินใจว่า เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ ของหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จาก ข้อคิดไอเดียจากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีของผมนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ เย้